สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ FC มีช่องไหนได้อัปเดตรังมิมให้ ท่านผู้ชมได้เห็นกันบ้างนะฮะในรอบ นะ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ นะรังมิมนะฮะหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะสัตว์ที่อยู่ในตระกูลหรือสปีชีส์เดียวกับผึ้งเนาะนะฮะตอนนี้รังของเขาใหญ่มากทุกคน โอ้ นะความยาวนะฮะจากด้านบนลงมาข้างล่างนี่น่าจะประมาณ1 ฟุตแล้วนะทุกคน นะกล้องพี่เสือตอนนี้มันร้อนมากนะมันซูมไม่ได้เนาะนะครับเสียดายนะฮะ มันเห็นแค่นี้นะครับ อ๋อ นะถือว่าอัปเดตรังมิมให้ทราบนะฮะ เสียงเนี่ยดังกระหึ่มเลยงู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 นะฮะ อ่ะนะฮะมาดู นะฮะสวนดอกไม้บ้างนะฮะอันนี้ก็ถือว่า หลายคนก็คงจะไม่ได้เห็นเหมือนกันนะฮะ ถ้าไม่นับ นะช่องยาฮันนี่ กับ ป้าที่บ้าน แล้วก็แม่ดานะฮะที่ ไลฟ์สดตอนรดน้ำไม่เห็นเนี่ยก็น่าจะไม่มีใครอัปเดตให้ทราบเลยว่าตอนนี้ สวนหย่อมหรือว่าสวนดอกไม้ที่อยู่นะด้านฝั่งทิศตะวันออกองค์ปู่ปาริจิตเนี่ยนะครับ ดอกไม้กำลังบานสวยงามมากเลยนะฮะ โดยเฉพาะดอกดาวเรืองนะฮะที่ เราปลูกใหม่นะครับ นะส่วนดอกแพงพวยก็โอ้งามไม่แพ้กันนะฮะ งดงามจริงๆนะครับ ตรงนี้ลงตัวมากเลยนะฮะ เห็นความสวยงามของ นะดอกไม้นะฮะ2,000อยู่ด้วยกันนะครับผมหลากสีสันนะครับว้าว นะมองไปเห็นองค์ปู่นะสีทอง สวยงามนะฮะยามแตะ ยามได้สัมผัสกับ นะแสงแดดเนาะนะครับ ตอนนี้สองสาวก็ นะนั่งทำอะไรกันไม่รู้นะอ๋อนั่งกินมะม่วง
มามามา
มาพี่เสือมา
นะอยู่ที่
นั่งนั่ง
ศาลาธิดาเศรษฐีหลังสีทองนะฮะ
เย็นเย็นได้เนี่ย
นั่งนั่งหลบแดดหลบ
นั่งหลบแดดเนาะเพราะว่าตอนนี้แดดแรงมากนะฮะ
ใช่มานั่งหลบ
พี่เสือเองก็นะฮะจากผิวที่ขาวๆตอนนี้ก็เปลี่ยนสีแล้วนะครับผม
เป็นสีน้ำตาล
เป็นสีอะไรก็ไม่รู้นะฮะ FC มาเด้อมาเด้อมากินมะม่วงน้ำเดียว
สวัสดีค่ะ มากินมะม่วง
ไม่มีอะไรจิ้มบ่
มันไม่ได้เปรี้ยว
ค่อยก็ถามอยู่ว่า
กลัวมันเปรี้ยว
มันไม่เปรี้ยวกินเลย
ไม่เปรี้ยวจริงบ่
โอ้ภาษาจีนเอ้ย มากินมะม่วงกินแอปเปิ้ลค่ะ นั่งเย็นๆนะคะ
อืม แซ่บหลายขอบคุณที่ เอามาแบ่งปันนะฮะ ไปเรียนรู้อย่างอื่นต่อ คลิปที่2ของวันนี้นะเนี่ย ไม่มีคลิปลงเลย FC เอ้ย ดูให้หน่อยเด้อ3 นาที ไม่ได้จำได้ไหมว่านี่คือเรียกต้นอะไร
ไม่รู้เลย พ่อเห็นแต่ดอกมันสวยแต่พ่อไม่รู้จักชื่อ
ใบก็สวยนะฮะใบคล้ายๆโดนหิมะปกคลุมอยู่เนาะนะฮะแล้วก็ออกดอกสีม่วงอ่อนๆนะฮะ เล็กๆนะครับผม FC ท่านใดทราบนะฮะว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรครับบอกมาได้เนาะนะครับ
ต้นชมพูไหม
ไม่น่าจะใช่นะ นะฮะอ้าวฝั่งนี้นะฮะดอกเฟื่องฟ้าโอ้ นี่นะครับออกดอกเยอะเลยนะฮะสำหรับต้นเฟื่องฟ้านะฮะ นะในขณะเดียวกันนะฮะบริเวณด้านหน้าห้องน้ำนะฮะโอ้โห นะต้นไม้ทุกชนิดนะฮะเริ่ม แตกกิ่งก้านใบนะฮะเยอะมากเลยนะฮะ โดยเฉพาะมุมหัวใจนี้นะฮะถ้าใครจำได้นะฮะตรงนี้คือแปลงดอกไม้รูปหัวใจนะครับผมนะครับ โอ้ดาวเรืองนะดอกโตมากเลยนะครับแต่ว่ามันดอกไม่หนาเนาะนะกลีบดอกจะบางนิดนึงนะครับ อ่ะนะฮะไปดูบรรยากาศที่ ตลาดน้อยลุงพลกันต่อนะทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างในเช้าวันนี้นะฮะแต่ละร้าน นะเปิดแล้วหรือยังนะครับ อากาศร้อนจริงๆนะฮะ ฝั่งข้างห้องน้ำนี่นะฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนมันนะฮะ นะตรงนี้ก็คือส่วนของครัวกลางนะครับผม นะท่านสามารถนะนำรถมาจอดตรงนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าจอดตรงหน้าลานหลวงปู่ก็ได้เนาะนะหรือว่าขับเข้ามาด้านในนี้นะข้างครัวกลางนี่ก็ได้นะจอดได้นะครับ ขึ้นกับ ความสะดวกนะฮะแล้วก็เวลาในแต่ละจุดว่าตอนนี้รถจอดตรงนี้เยอะนะฮะก็เลี่ยงไปจอดตรงอื่นได้ แล้วก็มีศาลาเนาะนะให้ FC ได้นั่งพักผ่อนนะฮะ นะ สีทองอยู่ด้านในสวนใช่ไหมฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเขียวมิ้นท์นะฮะสีออกเทานะฮะแล้วก็สีน้ำเงินนะครับผม นะแล้วก็ร้านค้าทั้ง4ร้านนะครับผมวันนี้ร้านแอนเปิดหรือเปล่าเนาะ
ร้านเปิดค่ะ แต่ยังไม่ได้ขายค่ะ
อ๋อ
เปิดนั่งซื่อๆค่ะ
ก็ เปิดหนังสือ
เนี่ยตอนนี้ทีมช่างเดินไฟอยู่ค่ะ
อ๋อ
กำลังจะจำไฟให้
อ๋อครับผม
ค่ะ
นะร้านลุงจิมนะร้านแอน
เพราะว่าช่างบอกว่ารีบทำเพราะว่ามันร้อน
ครับ มันร้อนใช่จะได้เปิดพัดลมเนาะ นะฮะร้านเสียเซตนะฮะ แล้วก็ร้านป้าคำใสนะฮะแต่ตอนนี้นะป้าคำใสไม่ได้เปิดร้านนะฮะกลับบ้านกวนบุญนะฮะเห็นบอกว่า เป็นห่วงลูกนะฮะลูกชายไม่สบายเนาะไม่มีคนดูแลเนาะนะครับผม นี่คือจุดจอดรถนะฮะที่เพื่อนๆ YouTube ของเรามาจอดไว้นะครับ นะอันนี้ ถ้าใครจำได้นะฮะ คลิปที่พี่เสือลงไปเมื่อวานตอนเย็น นะครับ ที่เป็น นะกรงน้องหมานะฮะของพี่นิกนะฮะของ นะแก๊งไลน์ทั้งหลายนะครับ ตอนนี้ก็ยกมาไว้ตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำเป็น ที่ทิ้งขยะนะฮะทุกคนโอ้นะฮะเหมาะ นะครับสะดวกมากเลยนะฮะ นะเห็นแอนเขาตื่นเต้นใหญ่เลยเมื่อเช้าเนี่ยเขาลงคลิปว่า อะไรนะ ที่เก็บเงินเก็บทอง แห่งใหม่นะฮะสวยสะดวกนะครับ อยู่ตรง ลานเซปักตะกร้อเดิมนั่นเองนะครับผม ก็คงจะอีกนานเนาะกว่าเราจะมีการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็คอยติดตามดูนะว่าเราจะมีการ เปิดกิจกรรมนะลานกีฬาต้านยาเสพติดอีกครั้งเมื่อไหร่นะครับ นี่ฮะบรรยากาศล่าสุดจากตลาดน้อยลุงพล2นะฮะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฝากดูคลิปอื่นๆดูโฆษณาย้อนหลังให้กำลังใจด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผลิตภัณฑ์บริษัทมนโอมโฮมซับจำกัด TP Skin TP Coffee ซีบักทองพลัสเบต้ากลูแคน TP โกโก้เสื้อปโลองค์ปู่และเหรียญองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะ 0927947526 นะครับแอดไลน์ TP Skin Official นะฮะเจอกันใหม่ นะในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ